ท้องถิ่นของเราที่เป็นจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เราเลยมาที่แรกเลยที่เราจัดนอกสถานที่คือที่กำแพงเพชรนะครับ เราเล็งเห็นศักยภาพของจังหวัดรวมไปถึงความน่ารักของตลาดและผู้คนที่นี่นะครับ เราเลยอยากจะมาให้บริการถึงที่เลย นี่คือเป้าหมายเลยเป้าประสงค์ของเรานะครับ รวมไปถึงนะครับงานเนี่ยจะมีวันที่ 26-30 มิถุนายน 5 วันเท่านั้น เราดีลพิเศษกับ partner ของเรานะครับที่เป็นซัพพลายเออร์นะครับมีราคาพิเศษมาให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับรวมเกรด B นะครับเราก็นำมาจำหน่ายด้วยในราคาที่สามารถตอบโจทย์กับภาวะเศรษฐกิจยุคนี้ที่ท้าทายได้นะครับ
แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และรองผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการทั้งสองท่าน รวมทั้งผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชาลีตระกูล รองอธิการบดีฝ่ายบริการวิชาการและกิจการพิเศษ และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานไทยมาร์ท MEGA SALE 2025 ลดบ้าท้าช๊อปนะคะ ประธานบริษัทนะคะ แจ้งวัตถุประสงค์ว่าการที่มาที่กำแพงเพชรเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเข้าถึงสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ที่ท่านได้นำมาลดเนี่ยในราคาที่เป็นกันเองราคาถูก แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นให้เราเลือกอย่างหลากหลายนะคะ เมื่อกี้คุณสอนศิลป์นะคะนะติดใจเครื่องซักผ้าจะเอาไปให้ที่บ้านนะคะหนึ่งเครื่องวันนี้นะคะฝ่ายนโยบายนะคะ วางแผนอยู่ที่บริษัทนะคะ ก็มีที่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะคะ นครสวรรค์นะคะเพราะฉะนั้นนะเราก็สามารถที่จะเป็นลูกค้าของบริษัทนะคะของไทยมาร์ทได้นะคะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยนะคะไม่ใช่มีเฉพาะการที่จะขายสินค้าอย่างเดียวนะคะผู้ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ก็สามารถที่จะมานะคะเล่นเกมเพื่อรับรางวัลนะคะชิงโชคต่างๆนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะมีทุกวันจนถึงวันที่ 30 นะคะ ดวลไมค์วัยเก๋าซึ่งน้อมแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ ใครที่เสียงดีนะคะ ก็มา
นะคะโอเค ไม่ค่ะ
สองหนึ่งเย้หมดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะจ๊ะตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่ 30 มิถุนายน
กับไทยมาร์ท Mega Sale 2025 ลดบ้าท้าช๊อปค่ะ มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า mobile และไอทีครั้งแรกสุดยิ่งใหญ่ วันที่ 26 มิถุนายน จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ ที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เย้เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยว